ปวดใจดังไฟสุมทรวงทะลวงอกฉัน เมื่อเธอมาตัดสัมพันธ์เอาเมื่อสายไป ใครไหนจะทันตั้งตัวยังหัวใจ หลอกให้หลงงมงาย ใจสุดแสนดำ อยู่ดีพูดมาดื้อๆว่ามีเจ้าของ ฉันพูดได้อย่างช่ำชองไม่ติดสักคำ ก่อนจะรักทำไมไม่บอก เล่าเท้าความ ให้เราหลงเดินตาม รวมตัวถลำใจ จริงๆเธอนั้นเหรอเธอรู้เต็มโอ ใหญ่จึงมาเพ้อโพกโกหกหน้าตาย ใจ หนึ่งก็รัก จับจิตฝังใจ อีกใจหนึ่ง ก็แสนจะแค้นเธอ